ต่างๆเสาร์อาทิตย์ครับผมเราเราต้อนรับทุกท่านไม่มีวันหยุดนะเปิดทำการตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีการแสดงช้างก็เป็นวันที่สองรอบนะสิบโมงกับบ่ายสองครับผมแสดงแต่ละรอบก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะฮะ นี่นะครับสำหรับกิจกรรมสำหรับความแสนรู้ความน่ารักของช้างหลักๆก็มาจากนะครับให้นักแสดงได้ นะครับนักช้างได้ซึมซับในการที่จะอยู่กับนะครับเพราะช้างก็เป็นสัตว์สังคม นะจะเข้ากับพื้นที่ได้ครับผมนะครับนี่ก็เป็นการเลี้ยงช้างของวัฒนธรรมชุมชนคนรักช้างของทัพช้างสุรินทร์ที่นี่นะฮะ รับช้างเหมือนกับลูกเหมือนกับหลานเลี้ยงช้างเสมือนสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะการดูแลช้างแต่ละเชือกครับผมนะก็จะดูน่ารักนะครับดูเข้ากับ ทุกเชือกได้ดูเข้ากับทุกคนได้ทุกคนนะครับ ดูดูอ่าโอเคครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านนะที่มอบให้นะอ่าต่อเนื่องนะต่อเนื่องกันต่อเลยแล้วกันนะนะครับกับโชว์ ทางได้นวดหลังนวดเอวให้ ขอ อาสาสมัครสามคนครับผม ขอเป็นสุภาพบุรุษและสตรีก็ได้นะอาเชิญได้เลยครับ อ่าคุณลูกนั่ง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 ช่วยคุณพ่อ อ่าโอเคนะครับท่านแรกมาแล้วครับผมอ่าอีกสองคนครับเชิญครับ อีกหนึ่งคนเนาะโอเค เชิญครับผม ตอนนี้ได้สองแล้วครับขอสามคนครับ
อ่ะบัวบานไปไหนแล้วอ่ะ
ครบยังฮะ โอเคครบแล้วครับครบแล้วนะ นะครับขอแค่สามคนเท่านั้นนะครับนะครับอยากจะให้ช้างนะครับมานวดหลังนวดเอวให้นะครับเติมข้าวสะดอกก็ให้นะครับสัตว์ใหญ่สัตว์โตเทพาอธิษฐานไปด้วยกันแล้วกันครับให้มีครอบมีโศกความโรคความภัยความเจ็บความไข้ยังมีวิเคราะห์เสน่ห์จันไรให้ช้างกลับต่อไปก็แล้วกันนะจ๊ะ อาเชือกแรกครับน้องโมเมพร้อมเชิญก่อนได้เลยครับประเดิมได้เลยจ้า
ถ้าเธอเจ็บช้ำที่ใด ขอให้เธอบอกฉัน ถ้าเธอปวดร้าวหัวใจ ฉันจะคอยนวดหลัง เธอได้สบาย ผ่อนคลายในทุกลีลา แค่เพียงต้องใช้เวลา ทำใจให้ว่างเปล่า ถ้าเธอเจ็บช้ำที่ใจ ขอให้เธอบอกฉัน
เอาไม่เห็นหนวดเลย
อ่าเช็คแรกผ่านไปครับปรบมือให้น้องโมเมด้วยจ้า ครับผม อ่าเช็คที่สองต่อเลยนะครับน้องโอ้ ยอดทองครับ
คลายคลายละเมอ นวดเธอทั้งวัน อ๋อ
อ่าขออภัยนะทางท่านผู้จัดการธกสสาขาต่างๆอาจจะต้อนรับไม่ทั่วถึง เดินสวนกันไปกันมาลืมมอง ขออภัย ติดหนี้ธกสไว้เยอะ
หนวด
กู้เพิ่มครับ ให้การอนุมัติไวๆครับ อาเชือกที่สองครับน้องยอดทองครับนวดต่อเลยจ้า
ถ้าเธอเจ็บช้ำที่ใด ขอให้เธอบอกฉัน
เอาคุณพี่บอกว่าอ่าเชือกที่สองครับน้องยอดทองครับ
เท่านั้น
อ่าต่อไปนะครับน้องน้ำเพชรครับ
อ๋อ
โอเย
เธอทั้งคืน
หอมแก้มคนแรกมาจากร้อยเกิด แล้วก็ใช้งวงจับเส้นให้ต่อครับ
ก็จะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะที่ได้ World Universe
ผ่อนคลายรีแลกซ์ช่วงนี้สาม โอเคผ่านพ้นไปอ่าปรบมือให้น้องยอดทองคนที่สองครับ อ่าน้ำเพชรนะครับเชือกที่สามครับเดินข้ามต่อจ้า โอเคครับผ่านพ้นไปพี่จากร้อยเกินอ่ะก็เสียงปรบมือให้คนได้พงจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับผู้โชคดีของเราโชคดีครับผมขอบคุณที่มาร่วมสนุกช้างครับขอบคุณครับ Welcome to อีสานใต้ Welcome to สุรินทร์ไทยแลนด์ยินดี Welcome to the World สุรินทร์ไทยแลนด์นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนับไปครับสองสามใบแล้วก็ไปแบ่งให้เจ้าที่ด้วยนะขอบพระคุณครับ หอมแก้มคุณพี่จากสุรินทร์อีกเอาไปแบ่งหนึ่งนะ ผม เอาผู้ยูนขอบคุณครับ อ่ะต่อไปนะครับ volunteer from Denmark from Copenhagen from Denmark. We would like to thank Kyrie from Denmark for your support and give painting and give massage. โอเค ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คนที่สามนะครับจากประเทศเดนมาร์กครับ Good luck for you. Thank you so much. ขอบคุณครับผม อ่าผ่านพ้นไปสามเชือกนะครับช่วงช้างเดินข้ามต่อไปนะ ขออีกสาม มือซ้ายยกมือบ๊ายบายนะครับมือซ้ายบ๊ายบายด้วยจ้า นั่นแหละสวยงามมากครับ เออเออ โอกาสดีๆแบบนี้นะคนที่ได้โอกาสดีๆแบบนี้หลายๆท่านก็อาจจะไม่สะดวกไม่กล้าลงมา หมดเลย รับประกันความปลอดภัยนะฮะนั่งงวงช้างถ่ายภาพงามๆเซ็กซี่เลยพี่น้อง เชื่อเออ Let's go อ่ะก่อนที่จะลงจากงวงช้างถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยครับผม เยอะ เจ้ายอดชูขึ้นโอ้โห สุดยอด <laughs> สูงเกินไปได้ตีลังกากับหลังหันนะ Let's go เออเออ อ่ะโอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีผู้กล้าทั้งสามท่านนะครับสุรินทร์และก็อำนาจเจริญครับผม อ่ะต่อไปนะครับแม่ครับนี่ เอาง่าย ง่ายๆเนาะยากก็ยาก ต่อไปครับผมน้องคำแพงที่สองครับน้องบอบลอยครับจัดต่อเลยครับ น้องบอบลอยบนหรือล่างดีครับบอบลอยบนหรือล่างดีลูกอันนั้นบนบอกโอ้ได้อะเข้าไหมไม่เหลืออะไรแบบนี้ สองเชือกยังไม่พลาดนะครับต่อไปเชือกที่สามนะครับน้อง ได้เหมือนกันโอเคครับผมจ้า เยี่ยมเก่งมากมายอ้าวตอนนี้ก็ต่อเลยแล้วกันครับน้องน้องคางโอ้โห ชุดครับ สองสามยืนอ้าว เบาไปครับพลาดไปฮะอ้าวต่อไปครับน้องแสงคำต่อเลยฮะ คุณแม่ อ่าคุณแม่นะครับคุณแม่ฉลวยนะวันนี้มีอัดฉีดในช่วงกีฬาฟุตบอลนะถ้าเตะเข้าประตูละห้าร้อยคะแนนนะฮะจากแม่ฉลวยนะครับช่องน้องโมเมนะจากเอาละครับต่อไป น้องไอด้า อ่ะน้องไอด้าครับผมไอด้า มาต่อเบาไปอ่ะโอ้โหแรงกว่านี้ไอด้านะ เราเก็บแรงไว้เตะฟุตบอลดีกว่า การเวลา แปรเปลี่ยนไปจากไกลๆเป็นใกล้ๆครับผมเพราะไกลก็อาจจะชุบไม่เข้าเอาไว้ใกล้เข้าแน่นอนชัวร์ น่า เรียบร้อย ไกลจริงๆครับผมช้างแฝดและทองคำ แต่ยังไม่แม่นอ่ะพลาดอีกอ่ะต่อไปนะครับน้องแสนคูณครับผม อ่ะต่อไปนะครับน้องแสนคูณระยะนี้พอดีพอดีเนาะ ไม่ไกลแล้วก็ไม่ใกล้จนเกินไป กำลังงาม ขาก็งามน้ำ เกือบได้ อ่ะยังไม่เข้าครับผมโอเค ต่อไปนะครับน้องทองแท่งครับ พร้อม แจมแจมครับ จัดไปโอ้ย มันนิดเดียวมากนะ เสียดาย อ้าวน้องนิ้งนอง นิ้งนองครับพลายนิ้งนอง สามแต้มครับทุกท่านครับผมอย่าพริบตาครับพร้อม เข้าโอ้ตามไปครับเอาอีกแล้วอีกแล้วครับ ได้ไหมเนาะ โอ้จบไม่ได้โอเคก็ประมาณนี้ก็เซฟลงไปได้ครับเซฟก่อนทุกเชือกครับ ต่อไปก็ อ่านะครับเชือกแรกมาดูเชือกนี้กันก่อนเลยกันแล้วกันครับน้องคำแพงห้าร้อยคะแนนรออยู่ด้านหน้า จากแม่ฉลวยนะครับจากประเทศเดนมาร์กช่องน้องโมเมฮะ อ่านะครับมาแล้วครับอีหลาคำแพงผมจะเดินประตูแรกได้หรือเปล่า ประตูแรกนะครับน้องคำแพงลูกเตะไปลูกนี้ พลาดนะผมพลาดไปห้าร้อยคะแนน เอาน้ำฝนครับห้าร้อยคะแนนรออยู่ด้านหน้าลูกพยายามหน่อยแล้ว
อาจารย์มาทำอะไรอ่ะ
อยากซื้อให้เต้เขาอยากซื้อให้ได้ครับคุณแม่ฉลวยก็อยากจะให้อยากจะจ่ายตอนแรกมาด้วยความสามารถอ่ะ อ้าวคลิก เข้าไหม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 ไม่เข้า โอ้ยจังสิมันเห็นบาปกันแห้งโพด โอ้ไม่ได้นะครับน้องนะครับน้องฝนนะต่อไปนะครับตัวที่สามนะน้องถุงเงินครับผมลุยต่อเลย ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินครับ โอ้เห็นบาปน้ำฝนเนาะแห้งกว่านั้นก็จะได้อยู่ น่าลุ้นอ่ะมันได้ลุ้นได้เสียกันเลยอ่ะต่อไปนะครับน้องถุงเงินคลิกถุงเงิน เออ รับไปครับผมชื่อเล่นครับน้องถุงเงินนะครับห้าร้อยคะแนนจากแม่ช่วยครับช่องน้องโมเมนะครับจากประเทศเดนมาร์กครับ รับไปครับหรือจะเตะหรือจะไงลูกสงสัยห้าสิบสิบ ยังครับอ้าว เอาเอาเอาเดี๋ยวให้โอกาสนะครับน้องบอพลอยอีกรอบแล้วกันครับ อ่า บอพลอยครั้งแรกยัง ได้ยินว่าห้าร้อยคะแนนแล้วก็อาจจะไม่รีบตัดสินใจในการเตะเราต้อง มั่นใจถึงจะเตะเพราะคิกลูกนี้
เอาขาหลังเตะ
ออกข้างอีกครับ เดี๋ยวท่างามๆจัดให้แน่เอาไขว้ขาหลังพร้อม คิก โอ้ยชนเสาประตูอีก แรกครับมาดูประตูที่สองรู้จักเช่นนี้กันต่อน้องแสนคำแสนคำ อ้าว โอ้ยลูกบอลเคราะห์เยอะครับผมลอดใต้ท้องช้างสะดอกเคราะห์ อาจจะทิ้งโน้ตให้ด้วยนะฮะสองเชือกครับ สองเชือกที่เตะเข้านะครับเอาต่อไปนะครับลูกประตูที่สามนะครับจากน้องยอดทองน้องยอดทองน้องยอดทอง